BCM Channel สวัสดีครับ อยู่กับเกม The Crew Motorfest นะครับ วันนี้ก็มาทำตัว Challenge นะครับ ในตัว Playlist Donut นะครับผม Challenge ตอนนี้นะครับที่ผมหาได้ก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบ เท่าไหร่ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ นี่ไม่มีตังค์ซื้อรถ <laughs> โอเคครับผม ตัวที่ทำผ่านไปแล้วที่ผมคิดว่ายากสุดน่าจะเป็นตัวโดรนนะครับ ตัวโดรนนี่ต้องขี่หาอ่าพอดีตรงเนี้ยผมอัดคลิปไว้ไม่ทันนะครับ แต่โดรนตัวที่หาลำบากหน่อยจะเป็นอยู่บนตึกนะครับ อยู่บนดาดฟ้าเลยนะครับ อยู่ตึกอยู่แถวแถวพวกไชน่าทาวน์ในเมืองโฮโนลูลูนั่นแหละครับ เราก็ต้องขี่เครื่องบินแล้วก็ไปปล่อยรถลงไปข้างบนนะครับ ไปเก็บเอานะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนที่เหลือพวก Slide Master ไอ้นี่ drift นี่ drift ไม่น่ามีปัญหานะครับ ทุกคนน่าจะ drift ได้นะครับ อ่า แล้วก็ตัว Moana Center นี่ free drive นะครับ ขับรถไปที่ Moana Center Beach Giver ตัวนี้ขับที่ความเร็ว สามร้อย นะครับ ที่โฮโนลูลูอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูในตัวที่ยังทำไม่ผ่านนะครับ มาดูตัวแรกครับผมตัว Cruise นะครับ ตัวนี้ขับรถ สิบห้า กิโลเมตรนะครับ free drive นะครับผม เงื่อนไขก็คือใช้ตัวรถที่เขาให้มาเนี่ยครับ ตัว Corvette นะครับ ขับ สิบห้า กิโลนะครับ ขับที่ไหนก็ได้นะครับ ในตัว Challenge ของเอ่ออะไรอะของตัวโดนัทเองก็เงื่อนไขไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เงื่อนไขไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าจะจะไปเสียเงินกับการซื้อรถนะครับ โอเค สิบห้า กิโลนะครับ ต่อมาเป็น Rampage นะครับ Rampage เนี่ยก็คือขับชนนะครับ ขับชนที่โฮโนลูลูนะครับ trick นิดนึงนะครับ อยากให้เก็บได้เร็วใช่ไหมครับ ให้ให้ขี่ไปชนตัวตัวกำแพงนะครับ ตัวกำแพง แล้วก็ห้ามชนซ้ำอยู่ที่เดิมนะครับ อยู่ในเขตโฮโนลูลูมันมีเยอะอยู่นะครับ ถ้าชนแล้วกลับมาชนอีกไม่ได้นะครับ เนี่ยชนกำแพงนะครับ ได้ได้เร็วมากนะครับ แป๊บเดียวนะครับ สี่ร้อย ชนกำแพง อย่าไปชนอย่างอื่นครับ กำแพงง่ายสุด ก็ใกล้ๆกันนะครับ เราก็จะได้ตัวอะไรล่ะ ตัวตัว Gig Gig Lover นะครับ ตัวนี้คือขี่ขึ้นมาบน อ่าเนี่ยครับตัวโดมนะครับ ตัวโดมตรงเนี้ย เราก็จะผ่านตัว Gig Lover ด้วยเผอิญขี่มาผ่านพอดีนะครับ <laughs> ต่อมา Tribute นะครับ ตัวนี้อ่าขับมาที่ตรงนี้ครับ National Chemist Chemistry นะครับ เงื่อนไขก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ขับไปครับ แค่เข้าบริเวณก็ผ่านแล้ว ไม่กำหนดเวลาสบายเลยครับ ฟรีได้ง่ายๆ ตัวอะไรนะ National Chemistry นะครับ ต่อมาเป็นตัว Speed Speedster นะครับ Speedster ตัวนี้แนะนำให้ทำตรง ตรงนี้เลยนะครับ ความเร็วที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตรง ตรงนี้แนะที่แนะนำตรงนี้ก็คือเขาให้เราทำให้มัน over นะครับ ให้เยอะกว่า กว่าเงื่อนไขที่ ที่ speed trap กำหนดนะครับ ตรงนี้เขากำหนดไว้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าเราจะผ่านเราก็ต้องทำ สองร้อยห้าสิบ นะครับ อ่า คือเผื่อบางคนรถ รถ อ่า ยังไม่ได้อัพ อัปเกรดอะไรเยอะแยะนะครับ มันก็จะทำเกินยาก ผมแนะนำทำตรงนี้ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็ทำแค่ สองร้อยห้าสิบ ครับ ต่อมาเป็น Troublemaker นะครับ อ่า ตัวนี้ให้เราใช้การรีไวล์ก็ได้นะครับ ชนที่ความเร็ว สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ เราชนเสร็จแล้วแล้วก็รีไวล์กลับมานะครับ ห้าสิบ Object ครับ ไม่ยากไม่เยอะ ใกล้ๆกันครับ ทำที่โฮโนลูลูก็ได้ ชนพวกกำแพงนั่นแหละครับ เป็นหลัก Challenge ต่อมาเป็น Expert ตัวนี้นะครับ ให้ทำ slalom นะครับ โดยไม่ ไม่ collision นะครับ ไม่ชนนะครับ อ่า ก็อยู่ใกล้ๆกับ อ่า ตัว ตัว ไอเนี่ยมันแล้วแต่ใครจะเลือกทำเลยนะครับ แต่ไปทำใน ในจุดที่ ที่เป็นสนามไม่ได้นะครับ เขาให้ทำด้านนอกนะครับ ที่มีรถวิ่งนะครับ ที่เป็นสนามแข่งเขา เขาไม่ให้ทำนะครับ เขาให้ทำด้านนอก ด้านนอกที่เป็น เอ้ย ไม่ใช่สนามนะครับ ก็ทำจุดเดียวกับผมทำก็ได้นะครับ จุดนี้ ใกล้ๆสนามนะครับ รถ อ่า รถก็เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าตัว ตัวระยะทางมันสั้นนะครับผม ต่อมานะครับ เป็น Explosion นะครับ ตัวนี้ให้ขับจาก Diamond Head นะครับ Diamond Head มาที่ ตัวสนามบินนะครับ เข้าเขตสนามบินก็ได้นะครับ ระยะเวลาก็ ห้า นาทีนะครับ ห้า นาทีไม่เกิน แค่เข้าเขตก็ได้นะครับ ห้าร้อย Challenge ต่อมาเป็น Tomorrowland นะครับ ตัวนี้ให้เรามาที่ตัวโดนัทนะครับ ตัวตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ตามชื่อเลยนะครับ Cruise the Street นะครับ แล้วก็ขับมายังที่ตัว Playlist นะครับ Electronic Odyssey นะครับ ขับเข้าไปข้างในนะครับ ไม่ใช่ด้านนอกนะครับ Challenge ต่อมาเป็น Notorious Notorious นะครับ Notorious นะครับ ไปที่ Business Plaza นะครับผม Business Plaza ก็คือด้านบนนะครับ ให้เราขับไปแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนรถนะครับ เป็นเครื่องบินนะครับ เพื่อที่จะบินขึ้นไปดาดฟ้านะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนรถอีกรอบหนึ่งนะครับ บนดาดฟ้านะครับ เอาเข้าไปจอดในโดมนะครับ โดมนี้จะเป็นโดมที่มีตัวตัวอะไรล่ะ ตัว Challenge โดรนนะครับ อยู่หนึ่งอันนะครับ อยู่ในโดมนี้เลยนะครับ อยู่ในโดมทรงกลวยนี่แหละ ไอ้ครึ่งวงกลมโทษทีครับเนี่ย อยู่ตรงนี้นะครับ ในนี้ก็จะมีตัวโดรนอยู่หนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับ หลายคนอาจจะหาไม่เจอ คืออยู่ในนี้นะครับ อยู่ในนี้เลย วิธีการเข้ามาก็เหมือนกันนะครับ Challenge ต่อไปนะครับ เป็นตัวของ Steed ไหม Steez นะครับ เอาเจ้า Evo เอาไป drift นะครับ แข่งให้ผ่านโดยไม่มีการชนนะครับ พยายามประคองไว้ครับ คะแนนก็ไม่ต้องเยอะก็ได้ครับ ต่อมานะครับ Challenge ต่อมาเป็น Flying Dino นะครับ ไดโนเสาร์บินได้ <laughs> ง่ายครับ แต่ว่าซื้อรถอีกแล้วครับท่าน ก็คือซื้อรถในแพ็คนะครับ เป็นแพ็คของเขา ก็ในแพ็คนี้ก็จะได้เจ้าอะไรอ่ะ จะจะมีตัว Raptor นะครับ กับ Nissan สามห้าศูนย์ แซด นะครับผม อันนี้ก็แพงนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ซื้อตัว Cobra นะครับ ผลแพ้ชนะไม่เกี่ยวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้แต่ห้ามชนนะครับ สองรอบสนาม ไม่ต้องสนใจเรื่องแพ้ชนะครับ ยังไงก็ผ่านนะครับ ขอแค่คุณไม่ชน รถโคตรแพงครับ เจ็ดแปดแสนได้มั้ง ไม่มีแพ็คลดราคานะครับ ซื้อแยก ต่อมา High Speed นะครับ ใช้รถในแพ็คที่ซื้อมานะครับ ที่ได้มากับเจ้า Raptor นั่นแหละ เอามาวิ่งนะครับ ที่ไวกิกี้ไวกิกิ Market วิ่งทะลุเข้าไปด้านในนะครับ ความเร็วก็ไม่ได้กำหนดว่าเป็นรอบเดียวนะครับ เราจะทำกี่รอบก็ได้ให้มันถึง สามร้อยยี่สิบ นะครับ Challenge ต่อมานะครับ Panzer นะครับ ใช้ เอ็ม สี่ นะครับ เล่นในตัวตัวอีเวนต์นะครับ แล้วก็ขับชนนะครับ ยี่สิบ อย่างนะครับ ก็ผ่านละ ไม่ต้องจบนะครับ ออกได้เลย ผ่านนะครับ King of Hawaii เอา Lamborghini นะครับ ไปที่เอ่อ Royal นะครับ จอดเหมือนเดิมครับ ใช้เครื่องบินขึ้นไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นรถนะครับ อันนี้ผมอาจล่วงมาก่อน แต่ก็ผ่านอยู่ดีนะครับ Over the Top ก็เหมือนเดิมเลย อันนี้ Con Convention Center นะครับ ขึ้นไปด้านบน ขี่ขึ้นไปบนหลังคาครับ ตรงนี้ทำทำหลายอย่างแล้วนะครับ ทำหลาย challenge แล้ว challenge ที่ผมตีความหมายได้อีกก็มีสอง challenge นะครับ ก็จะมีตัว Grand Race นะครับ ตัวนี้เอาไปแข่ง Grand Race ให้ให้ติดหนึ่งในสิบนะครับ แล้วก็ Ferrari ตัวนั้นต้องซื้อรถ Ferrari นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมในตัว challenge นะครับ ที่เอาไว้หาเงินนะครับ ก็คงไม่ยากนะครับสำหรับคนที่มีเงินซื้อรถในตัว challenge ของ Ferrari คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ